เช้านี้เฮาก็สิมาใส่ปุ๋ยพี่น้องสิมาใส่ปุ๋ยผักเฮาเป็นเป็นการใส่ปุ๋ยเทื่อแรก แต่ก่อนก็ใส่ปุ๋ยขี้งัวนะกับผสมใส่ในดินปลูกแล้ว อันนี้ก็จะครบหนึ่งเดือนแล้วมันได้จักมื้อ ประมาณเกือบยี่สิบมื้อละค่ะก็สิมาใส่ปุ๋ยเคมีเทื่อแรกค่ะ สวนนี้สิบ่แม่นสวนเกษตรอินทรีย์เด้อสิมีปุ๋ยเคมีนำอยู่แต่ว่าก็จะก็จะบ่ใส่ยาฆ่าแมลงค่ะ จะดูแลหนอนเอา ยามมื้อแลงยามมื้อเช้าก็ต้องมาเบิ่งหนอนคอยเบิ่งหนอนเรื่อยๆค่ะ สิบ่ใส่ยาฆ่าแมลง แต่ว่าต้องใส่ปุ๋ยเคมี เพื่อว่าอยากให้มันงามไวพี่น้อง เช้านี้ก็สิมาใส่ปุ๋ยเคมีรอบแรก แต่ก่อนจะเป็นปุ๋ยขี้งัวปุ๋ยคอกก็จะใส่ร่องเอ่อ ผสมกับดินปลูกน่ะนะ อันนี้เฮาสิมาใส่ปุ๋ยเคมีสูตรเสมอค่ะ สูตรสิบห้าก็ได้สูตรสิบหกก็ได้ค่ะ ผักข่อยนี่บางต้นก็บ่รอดคือกัน ได้สแลนมาแล้วสแลนมาเนี่ยเฮาสิเฮ็ดเป็นชั่วคราวก็สิบ่เฮ็ดถาวรเนาะ ยามมื้อเช้าจังซี่เฮาก็สิเปิดออกให้รับแสงแดดพอตอนบ่ายเฮาก็จะเอาคลุม เอาคลุมผาดไปเลยค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการใส่ปุ๋ยว่าสิใส่ละใส่หลายใส่น้อยขนาดใด นี่ค่ะเฮาก็สิใส่ขนาดนี้ วาดลงไปค่ะ วาดลงไปรอบๆ ใส่บ่หลายค่ะ เพราะว่าต้นเพิ่นยังน้อยอยู่ เอาขนาดนี้ค่ะ อันนี้เป็น กรีนโอ๊ก กรีนโอ๊กของข่อยก็นี่ต้นนี้ก็เริ่มงามอยู่เด้ แต่ว่าบางต้นก็บ่รอดคือกัน บางต้นก็เป็นน้อยๆถ้าต้นใดบ่งามบ่เป็นตลอดก็ต้องถอนออกค่ะบ่เอาไปต่อ อันนี้ก็จะเป็นเรดโอ๊กค่ะ เรดโอ๊กนี่ งาม งามกว่าหมู่อยู่ งามกว่าหมู่เพราะว่าเพิ่นสิอยู่ในห่มเพิ่นบ่ได้นอกแดดนะ ใส่แค่นี้ก็พอค่ะ อันนี้ก็สิเป็นกะหล่ำค่ะกะหล่ำงามเลย งามแบบสวยหรูเลยกะหล่ำข่อย แต่ก็ต้องใส่ปุ๋ยคือเก่าค่ะ กะหล่ำมีอยู่นี่สิบต้นค่ะ เดี๋ยวมีต้นน้อยอีกอยู่ห้าต้นค่ะ เสียมาลงกระถางคือกัน กะหล่ำแบบสวยหรูเลยค่ะ ต่อไปสิบ่ปลูกผักอย่างอื่นนั่นล่ะสิปลูกแต่กะหล่ำ <laughs> รู้สึกว่ากะหล่ำสิงามกว่าหมู่ค่ะ ผักอย่างอื่นดูแลยากค่ะ เพราะว่า ทนแดดบ่ไหวทนความร้อนบ่ไหวค่ะ แต่กะหล่ำนี่เพิ่น เพิ่นอยู่ได้ค่ะ อยู่กลางแดดเพิ่นก็อยู่ได้ เบิ่งในพี่น้อง กะหล่ำข่อยกะหล่ำน้อยๆของข่อย ได้ยี่สิบกว่ามื้อเกือบเกือบเดือนนั่นล่ะค่ะกะหล่ำนี่ก็งาม ถือว่างามอยู่ อันนี้บ่ทันมีหนอนบ่ทันมีอีหยังมาลงอยู่ แต่ว่าผักอย่างอื่นน่ะ มีหนอนมาลงแล้วต้องคอยเก็บหนอนออกค่ะ สิบ่ใส่ยาฆ่าแมลงค่ะ เริ่มมีแสงแดดอ่อนๆออกมาแล้ว ผักข่อยได้รับแสงแดดอ่อนๆจั่งซี้ก็สดชื่นขึ้นมาเลยค่ะ แต่ว่ารอเบิ่งจักหน่อย จักหน่อยนี่ก็สิแบบเฉาเลยแหละ แต่ว่าก็ดีอยู่มีสแลนแล้วล่ะ อาจจะบ่เฉาคือแต่ก่อน เสียดายบ่รอดไปหลายต้นเลยค่ะ ได้ถอนออกหลายต้นเลย เดี๋ยวใส่ปุ๋ยแล้วเราก็สิมาหดน้ำต่อ บำรุงเพิ่นไป เพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็ได้ยี่สิบกว่ามื้อแล้วล่ะ นับเบิ่งแล้วได้ยี่สิบกว่ามื้อได้เกือบเดือนแล้วค่ะ อีก อีกสี่ห้ามื้อก็ถึงเดือนแล้ว เพิ่นก็ยังบ่ใหญ่อยู่ที่จริงผักอันนี้เขาว่าสี่สิบห้ามื้อเดือนกว่าเนาะ เดือนกว่าก็สิได้กินแล้วเพิ่นว่า แต่ผักข่อยคือยังต้นน้อยๆอยู่ เกษตรอินทรีย์บ่ไหว <laughs> ต้องใส่เคมีนำพี่น้องเลย <laughs> มันจั่งสิงามไว บ่เป็นหยังดอกปุ๋ยเคมีมันก็บ่มีพิษมีภัยอิหยังดอกพี่น้อง บ่แม่นสวนเกษตรอันอินทรีย์เนาะสวนข่อย ก็สิใส่น้ำหมักน้ำหยังนำอยู่ก็สิมีน้ำหมักเอ่อ น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง น้ำหมักปลาข่อยก็มีอยู่บ่แต่ว่าบ่ทันได้เอาลดค่ะ เดี๋ยวสิเอามาลดจักมื้ออยู่ ใส่ไปเรื่อยๆก่อน ใกล้สิแล้วล่ะ แดดก็เริ่มมาแล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาน้ำมาหดก่อนที่นี่ เนี่ย หดน้ำต่อ น้ำนี่ก็สิหิวเอา หิวเอาเพราะว่ามันไกลหลังบ้านอยู่ สิบ่ก็บ่ได้ใส่อันนั้นบ่บ่ได้ต่อสปริงเกอร์เนาะ บ่ได้ต่อสปริงเกอร์เพราะว่า มันบ่พอสิได้ต่อนะพี่น้อง บ่พอสิได้เฮ็ด มันก็บ่หลาย ก็เลยเฮ็ดแบบนี้เอา หิ้วมาใส่เอาค่ะ โอ้ยเรดโอ๊กข่อยกำลังงามเลย กำลังพอเหยาะพะแยขึ้น สีแดงแล้ว ใส่ปุ๋ยรดน้ำเรียบร้อยแล้ว อีกจักสองสามมื้อมาเบิ่งกันใหม่ค่ะ ว่าสิมีความคืบหน้าบ่ว่าสิงามขึ้นบ่ แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็เริ่มมีทีท่าว่าสิดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ มาเบิ่งสลัดเรดโอ๊กค่ะ ใบเริ่มแดงมาแล้ว นี่ค่ะ ได้ปุ๋ยได้น้ำไปอีกจักสองสามมื้อมาเบิ่งความเจริญเติบโตของเพิ่นใหม่ค่ะ เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเรื่อยๆจนกว่าสิได้เก็บกินพุ่นละ เบิ่งในพี่น้อง โอ้ เบิ่งสวนผักของข่อย เบิ่งผักในกระถางของข่อย ข่อยก็มีความสุข มันงามดีค่ะ ข่อยมักผักในกระถาง ทางนี้ก็จะเป็นสลัดกรีนโอ๊ก เริ่มงามแล้ว ต้นนี้งามกว่าหมู่ ใหญ่กว่าหมู่ค่ะ เห็นความเจริญเติบโตแล้ว ชื่นชมสวนผักน้อยๆ ไปนำกันค่ะพี่น้อง เป็นความสุขของคนปลูก ข่อยเป็นคนมักปลูกผักในกระถาง เพราะว่ามันสิดูแลง่าย สิบ่มีหญ้า เฮาก็ต้องคอยเบิ่งแต่หนอนกับแมลงแค่นั้นล่ะค่ะ เมื่อใดและหนอนกับแมลงก็สิมาลงของข่อย แต่ข่อยก็เบิ่งของข่อยอยู่เรื่อยๆอยู่ แยงเช้าแยงแลงทุกมื้ออยู่ค่ะ มันเป็นความสุขของคนปลูก เฮาได้เบิ่งการเจริญเติบโตของต้นผักที่เฮาปลูก เฮาก็มีความสุขแล้วค่ะ แม่นแท้มาเบิ่งยามมื้อเช้านี่เห็นน้ำหมอกไอ้ที่ว่าค้างอยู่อันใบผักของเฮาเนี่ย ก็งามงามค่ะ มักเบิ่งละมีความสุขค่ะ นี่ค่ะ เบิ่งชื่นชมสวนผักน้อยๆไปนำกันค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามาชมสวนผักน้อยๆของดาวบ้านสวน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องดาวบ้านสวนในเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ